ก้าวสู่ในช่วงแชร์ประสบการณ์เรื่องหลอน ก่อนนอนคืนนี้ รับรองว่าฟังเรื่องแบบนี้แล้วหลับปุ๋ยเลย <laughs> ผมหยิบเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นมา แชร์ให้ฟังเล่าให้ฟังมาที่ผมไปฟังมานะครับนะฮะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วคุณผู้ฟังเหมือนเดิมนะคุณผู้ฟังสัญญากันนะฮะชันชีกันว่า นะครับไม่อะไรนะฮะฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะครับเหมือนที่เกริ่นนะฮะเรื่องนี้ นะครับมีทั้งความหลอนความน่ากลัว นะครับแล้วก็มีทั้งความโหดครับโหดร้ายมากๆนะครับและยังมีความตลกขบขันอยู่นิดๆนะฮะนะครับตามที่ผมฟังมาเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับตามที่พี่ออสนะครับคนที่ไล่เล่าเรื่องนี้ที่ไปเจอเหตุการณ์นี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับ หน่วยกู้ภัยคุณผู้ฟัง นะครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมว่าหน่วยกู้ภัยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่น่าที่จะกลัวเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าจะกลัวเรื่องผี นะฮะเรื่องวิญญาณน่าจะไม่มีนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับตัวแทนนะครับของหน่วยกู้ภัยนะฮะได้ออกมายอมรับแล้วนะฮะโดยเฉพาะพี่ออสนะครับ ซึ่งทำงานอยู่หน่วยกู้ภัยที่ จังหวัดภูเก็ตนะ ได้เจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมากับตัวเขาเนี่ยทำให้เขาลาออกฮะ <laughs> นะครับแล้วก็พี่ออสบอกว่านะครับบอกได้เลยว่ากู้ภัยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่นะนะครับพี่ออสบอกว่ากู้ภัยเนี่ยส่วนใหญ่เลย จะกลัวนะฮะกลัวผีนะสิบคนหรือว่ายี่สิบคนจะมีสองคนที่ไม่กลัวนี่นี่คำยืนยันเลยจากคนเล่าก็จากคนที่เคยทำอาชีพนี้ นะครับเอาล่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ฟังนะครับภาคใต้บ้านเรานี้เองนะฮะกับพี่ออสนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพี่ออสได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย นะครับอยู่ที่สำนักหนึ่งแล้วกันนะฮะครับก็ออกตระเวนทำงานตอนกลางวัน เข้าเวรนะครับตอนกลางวันนะครับนะหน่วยกู้ภัยชุดนี้นะ รถของเขาที่เขาประจำอยู่เนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่คน นะครับอยู่ในรถคันนี้เป็นรถกระบะนะครับกระบะตอนเดียว นะแล้วก็มีหลังคานะครับพร้อมด้วยอุปกรณ์นะครับการช่วยคนนะฮะการรักษานะครับที่อยู่ในรถนะครับนั่นหมายความว่านะครับทั้งสี่คนนี้ในชุดของพี่ออสเนี่ยแต่ละวันเนี่ยก็ต้องเฝ้ารอ นะครับฟังวอนะครับว่ามีทางศูนย์เนี่ยแจ้งมาว่ามีเหตุการณ์ตรงไหนอะไรบ้างนะครับแล้ววันนั้นพี่ออสบอกว่าแกทำงานตรงนี้มาหลายปีมากนะครับ นะยกศพแบบไหนก็ยกมาแล้วนะครับ ทำความสะอาดศพก็ทำมาแล้ว นะฮะแต่ศพก็ทำมาหมดแล้วนะครับไม่มีนี่ความรู้สึกว่าไม่เคยกลัวอะไร แต่เหตุการณ์นี้พี่ออสบอกว่าวันนั้นเลยว่าทางศูนย์เนี่ย ตอนกลางวันแจ้งมาบอกว่าเออ มีคนพบศพ ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับซึ่งอยู่ทางทางชานเมืองของภูเก็ต นะครับแถวๆมาทางนี่แหละทางสะพานสาสิน นะครับแถวนั้นเลยแล้วก็ผู้คนเนี่ยไปมุงดูกันเยอะเลยนะครับพอศูนย์แจ้งมาปั๊บเนี่ย จะนั่งกินน้ำชากาแฟอยู่ได้ไงนะครับกู้ภัยก็ไปเลยฮะ รถไปตั้งสี่คนเลยนะทีมงานของพี่ออสนะครับไปที่จุดเกิดเหตุนะครับไปถึงก็เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็โรงชาวบ้านนะ ที่ไปเจอเหตุการณ์นะฮะก็ลุมล้อมกันอยู่ตรงนั้นเลยที่ศพนะครับแต่พี่ออสบอกว่าแกเดินเข้าไปถึงเนี่ย นะครับก็ตอนนั้นมีความรู้สึกว่านะฮะเราหน่วยกู้ภัยนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไม่มีความรู้สึกยังไงกับศพหรอกเพราะว่าเจอมาหมดแล้วนะศพเป็นผู้หญิงนะครับ ศพเป็นผู้หญิงซึ่งท่อนล่างเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับ นะฮะมีแต่เสื้อข้างบน นั่นหมายความว่าเขาสันนิษฐานนะครับว่าศพคนนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้น่าจะโดนข่มขืนแล้วฆ่านะฮะข้างทาง แต่ที่แปลกไปกว่านั้น ศพที่เขาไปเจอไปเห็นมาเนี่ย นะครับเขาบอกว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามเดือน โอ้โหสามเดือนคุณผู้ฟังสามเดือนนี่คือมันไม่มีอะไรแล้วนะฮะ พี่ออสบอกว่าตอนนั้นพอไปเห็นไปเห็นศพนะครับ เออรู้เลยนะครับเพราะว่าชีวิตของเขาอยู่มาแบบนี้นะครับแกบอกว่าศพเนี่ยแค่วันแรกนะครับถ้าเกิดว่าเสียชีวิตวันแรกเนี่ย มันจะแข็ง วันที่สองเนี่ย กำลังที่จะจะพองละนะครับคือขึ้นอืดนะฮะนะครับวันที่สามก็คือพองขึ้นมาเลยนั่นคือ สภาพศพของคนสามสี่นี่คืออืดนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย เขาบอกว่าศพคนเราเนี่ยมันจะแห้ง จะแห้งครับแล้วศพนี้สามเดือนคุณผู้ฟังสามเดือนนะฮะ สภาพศพเนี่ยแห้ง เห็นกระดูกนะครับเห็นกระดูกแล้วก็หัวหรือว่าศีรษะเนี่ยของผู้ตายนะครับผู้หญิงคนนี้คุณว่ามันหลุดออกจากกันนะครับหัวหลุดออกไปเลย นั่นหมายความไม่ใช่ว่าโดนฆ่าแล้วปาดคอหรือว่าฟันคออะไรไม่ใช่นะครับ เขาบอกว่า ศพเนี่ยมันแห้งแล้วนะฮะแล้วก็หัวเนี่ยมันหลุดออกไปอีกที่หนึ่ง นั่นหมายความว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยศพผู้หญิงคนนี้อยู่อย่างทรมานจริงๆฮะ นะครับตากแดดตากฝนแล้วก็แถมมีเขาคิดว่าน่าจะเป็นสุนัขฮะ นะครับน่าจะเป็นสุนัขมามากัดมาแทะนะครับมากัดหัวกัดผมเลยทำให้หัวเนี้ยมันหลุด นะฮะหลุดออกจากตัวศพนะครับ เท่านั้นแหละนะครับตอนนั้นก็ไม่มีอะไรฮะ นะครับทีมงานของพี่ออส นะก็เลยจัดการครับเอาศพแห้งนี้แหละ ขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ตอนนั้นตอนกลางวันนะฮะเพื่อที่จะไปส่งชันสูตรศพนะครับว่ายังไงยังไงแล้วก็ติดตามหาญาติมารับศพนะครับตอนนั้นพอไปส่งเสร็จปั๊บ นะฮะส่งเสร็จเนี่ยคุณฟังนึกภาพออกนะฮะ ห้องที่เขาห้องดับจิตที่เขาเรียกที่ว่าห้องดับจิตเนี่ยนะครับมันมีห้องเย็น นะครับแล้วก็มันมีมันมีซิงค์นะครับซิงค์ที่เขาเอาศพไปทำความสะอาดอะนะครับพี่ออสว่าอย่างนั้นเลยนะครับแกเล่าให้ฟังงี้เลยพอทำเสร็จภารกิจหน้าที่ของแกแกก็เลยขับรถออกมานะครับขับรถออกมาทั้งสี่คนฮะเพื่อที่จะไปอยู่ที่จุดเดิม นะครับรอฟังคำสั่งว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่อไปนะฮะ พอเท่านั้นแหละตอนค่ำนะครับมีวอนะฮะ นะครับจากทางหัวหน้าหัวหน้าศูนย์แจ้งมาอีกนะครับบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวพวกเองเนี่ย ต้องไปรับศพกลับมาด้วยนะศพคือเหมือนกับศพผู้หญิงคนนั้นแหละที่เจอเมื่อตอนกลางวันเนี่ยไปเอามาจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปส่งเขาที่บ้านนะโอ้ ไปส่งที่บ้านด้วยนะครับ พี่ออสว่าอย่างนั้นเลยนะฮะตอนนั้นใกล้ที่จะค่ำแล้วนะครับแต่ทีมงานของพี่ออสคิดว่าเออ ทำไมทางญาติเขาไม่จัดการเอาเองหรือว่ายังไงเนี่ยทีมงานของพี่ออสก็เลยต้องต้องจำเป็นต้องต้องทำอ่ะนะฮะเพราะว่ามันมันต้องทำอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยขับรถไปตอนนั้นที่โรงพยาบาลนะครับแต่โรงพยาบาลที่พี่ออสบอกว่านะนะครับห้องดับจิตหรือว่าห้องที่เก็บศพเนี่ยแหมไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะถ้าเกิดว่าดูตอนกลางวันนี่มันก็หลอนอยู่แล้วนะฮะยิ่งตอนกลางคืนอีกเนี่ยพี่ออสบอกว่าขนลุกนะฮะครับเพราะว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยนะครับข้างหลังมีต้นไม้ปกคลุมเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็เหมือนที่บอกนะพอ ข้างในห้องเนี่ยมันมีมันมีโรงเย็นมีห้องเย็นนะครับมีซิงค์ล้างศพล้างนู่นนั่งนี่นะฮะในตอนนั้นพี่ออสว่าเข้าไปรับศพติดต่อทางเจ้าหน้าที่พนักงานของโรงพยาบาลเนี่ย สี่ทุ่มฮะ เกือบสี่ทุ่มคิดดูว่ามันมันก็ดึกแล้วนะ เนี่ยมันก็ดึกแล้วนะสี่ทุ่มกว่าอะไรเสร็จนะครับตอนนั้นทั้งสี่คนนะฮะลงจากรถนะเพื่อที่จะไปเปิดห้องนี้แหละนะครับมันเป็นครับที่เลื่อนไปขึ้นข้างบนน่ะนะฮะ นะครับพอเลื่อนไปเนี่ยพี่ออสบอกว่าตอนนั้นด้วยความที่แกทำงานมูลที่มานะฮะหลายปีไม่เคยเจอฮะ ว่าที่แกบอกว่าเป็นซิงค์ที่เขาทำความสะอาดศพอะนะครับพอเปิดประตูปั๊บแกเห็นเลยฮะ แกเห็นครับเห็นผู้หญิงคนนี้นะลุกขึ้นนั่งฮะ นั่งบนซิงค์นี่แหละแล้วก็ขยับขา แกว่งขาไปมาไปมาแกว่งขาไปมาไปมานะครับแล้วที่สำคัญข้างบนมันไม่มีหัวฮะ หัวไม่มีเท่านั้นแหละพี่ออสบอกว่าโอ้โหแกตกใจมากๆนะครับเพราะว่าแกไม่เคยเจอสำคัญไม่ได้เห็นคนเดียว เห็นทั้งหมดสี่คนเลย เห็นสี่คนเลยครับภาพเดียวกันเลยแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิ คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเขาทำยังไงเขาวิ่งฮะเขาตัดสินใจวิ่งเลยครับวิ่งออกจากตรงนั้นเลยแล้วก็ไปขึ้นรถ มันมันมันก็น่าตลกอยู่นะนะครับไปวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับรถบึ่งไปเลยฮะไม่สนใจศพเลยครับทั้งทั้งที่ เขาให้เอามามาให้เอาศพไปส่งนะฮะ วิ่งขึ้นรถเลยทั้งสี่คนแล้วก็ขับรถไปที่ศูนย์ ไปนั่งทำทำใจนะครับพี่ออสบอกว่าไปนั่งทำใจตอนนั้นนะฮะแล้วก็ไปยกมือไหว้นะครับกาโน่นกานี่บอกว่าเออเนี่ยนะครับพวกผมเนี่ย จะพาพี่ไปส่งนะที่พี่ทำอย่างนั้นให้เราเห็นให้พวกเราเห็นพวกผมเห็นเนี่ยมันไม่ดีนะเนี่ยผมมาทำเพื่อผมช่วยเหลืออย่างงู้นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะกลับบ้านเนี่ย ก็อยากให้ผมเห็นอีกเลยอยากให้พวกผมอีกเลยนะฮะคือเขาไปนั่งทำใจกันแบบนี้เลยที่ศูนย์นะฮะนะครับทิ้งนะฮะตอนนั้นคือหน้าที่ต้องไปเอาศพนะครับแต่พอไปถึงเนี่ยวิ่ง ขับรถออกไปนะครับทางหัวหน้านะครับก็วอมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเฮ้ย แล้วอยู่ไหนกันเนี่ยทางญาติก็โทรมาหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครับว่าไอ้เอาศพไป นะฮะ ก็เลยทำไงล่ะหน้าที่ ต้องไปฮะ นะฮะสรุปว่าพี่ออสแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพยาบาลนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไปเอาศพมาให้ได้ โอ้ตอนนั้นทั้งสี่คนบอกว่ายกมือท่วมหัวแล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่ไม่เคยเจอมาเจอในวันนี้ นะมาที่เดิมครับตอนนั้นปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืน นะกว่าที่จะมาถึงแล้วก็ทีนี้ทั้งสี่คนนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่พนักงานหนึ่งคนของโรงพยาบาลที่มาเปิดประตู คุณผู้ฟังเชื่อไหมเขาทำยังไงก็เปลี่ยนแผนใหม่นะครับแผนนี้แหมได้ผลนะนะครับพี่ออสบอกว่าตอนทั้งสี่คนเลยนะฮะลงจากรถปั๊บเนี่ยไปยืนอยู่หน้าประตูเลย นะฮะเอาล่ะทีนี้เป็นยังไงเป็นกันนะครับพี่ออสคิดอย่างนั้นเลยพอเจ้าหน้าที่เปิดประตูปั๊บเนี่ยนะครับมันมืดนะข้างในนะครับยังไม่ได้เปิดไฟ นะครับยังไม่ได้เปิดไฟเขาใช้ระบบแบบนี้ครับพี่ออสบอกว่าใช้เสียงข่ม นะครับข่มใจตัวเองด้วยนะฮะส่งข่มไม่ให้ตัวเองกลัวนะถ้าเกิดว่าไปเงียบๆเนี่ยมันจะเป็นการวังเวงก็เลยแกพูดดังขึ้นมาเลยฮะพอเปิดประตูปั๊บแกโวยวายขึ้นมาทำเสียงโวยวายฮะว่าคือเอาเสียงกลบอะนะฮะว่าเอ้ยปลั๊กไฟอยู่ไหนทำไมมืดจังเปิดไฟได้อ่าคือแกพูดเสียงดังนะครับแกทำเอาเสียงเนี้ยข่มโอ้มันเป็นอะไรที่โอ้เทคนิคของเขานะฮะที่เขาเจอมาเขาไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยเอาเสียงนี้ข่มนะฮะว่าเอ้ยปลั๊กไฟอยู่ไหนทำไมมันมืดจังนะฮะพูดเสียงดังเข้าไว้ไม่พอเปิดไฟปั๊บเนี่ยภาพที่แกเห็นเนี่ยมันมันไม่มีแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีศพอยู่นะครับ ศพวางอยู่ที่ซิงค์เหมือนเดิมนะครับเขาก็เลยจัดการนะ นะครับเอาที่ใส่ศพมานะครับนะฮะพี่ออสบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้ผ้าผ้าขาวนะฮะที่เป็นคลุมศพเขาใช้เป็นเป็นถุงอะนะฮะเอาเอาศพเนี่ยใส่ในถุงแล้วก็รูดซิปนะครับเพื่อที่ป้องกันกลิ่นอะไรประมาณนี้แหละแต่ยังเด็ดกว่านั้นนะคุณผู้ฟัง ทั้งสี่คนนี้ด้วยความที่กลัวนะครับเจอเหตุการณ์มาแล้วฮะ เขาพยายามที่จะยกศพนี้แหละผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปขึ้นรถนะฮะที่ท้ายรถกระบะ นะครับยกไปยกไปนะฮะไปขึ้นรถกระบะเสร็จปั๊บ ทั้งหมดสี่คนและรถกระบะตอนเดียวคุณผู้ฟัง เชื่อเลยว่าข้างหลังไม่มีคนนั่งแน่นอนนะครับพอเขาเอาศพเนี่ยวางในท้ายรถเสร็จเขาปิดประตูด้านหลังปั้ง ต่างคนต่างวิ่งเลยพี่ออสบอกว่าวิ่งเลยนะวิ่งขึ้นไปหน้ารถหมดเลยสี่คนครับนั่งกันเหยียดโอ้โหยัดเยียดกันนะครับนะฮะไล่มึงคนนู้นคนนี้ก็ไม่ไปนะครับคือสรุปว่านั่งกันอยู่ข้างหน้ารถกระบะนะครับที่ไม่มีแคปไม่มีอะไรนะเป็นกระบะตอนเดียวสี่คนนะฮะนั่งกับบนเกียร์ด้วยนะครับคนขับก็ขับไปนะฮะคนที่สองช่วยเข้าเกียร์โอเค ผมเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนะครับด้วยความกลัวนะครับเขาก็เลยไม่อยากที่จะไปนั่งท้ายรถกับศพเขาก็ ไปส่งศพผู้หญิงคนนี้ถึงบ้านจริงๆฮะนะครับไปส่งถึงบ้านโดยที่ไม่มีอะไรนะครับแล้วกลับมาเขากลับมาตอนเช้าปั๊บเนี่ยเขาก็ทั้งสี่คนเลยเขาไปหาลูกพี่ของเขานะครับแล้วก็ไปหาหัวหน้านะครับแล้วก็พาไปหา พระไปหาพระที่เขานับถือคนที่เขานับถือนี่แหละให้ปัดเป่าเนี่ยนะครับให้ออกไปครับ จนตั้งแต่วันนั้นเนี่ยพี่ออสบอกว่า แกก็ไม่เคยเจอนะครับเหตุการณ์แบบนี้อีกเลย นะครับนี่คือหน่วยกู้ภัยกู้ชีพคุณผู้ฟังที่ไปเก็บศพครับไม่ว่าจะศพแบบไหนคือเขาเจอมาแล้วนะฮะอุ้มศพแบบไหนก็อุ้มมาแล้วและก็ทำความสะอาดศพก็ทำมาแล้วด้วยนะคือทำมาทุกสิ่งทุกอย่าง ศพแบบไหนเจอมาแล้วแต่มาเจอเหตุการณ์นะแบบนี้เนี่ยแกบอกว่าแกรับไม่ได้จริงแกไม่เคยเจอมาเจอปั๊บนี่แกวิ่งเลยนะฮะ ครับวิ่งทั้งสี่คนเลยโอ้โหเหลือเชื่อครับนี่คือประสบการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ออสนะครับหน่วยกู้ชีพที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับที่แกได้เล่าให้ฟังนะครับก็ถือว่าประสบการณ์ของแกเลยหลังจากนั้นเนี่ยพี่ออสบอกว่าแกก็ออกนะฮะลาออกจาก หน่วยกู้ชีพนะครับแล้วก็มาทำหน่วยกู้อาสาอะไรพวกนี้แหละครับนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพี่ออสบอกว่าพอใครที่พูดเรื่องศพเรื่องอะไรเนี่ยพี่ออสบอกว่าแกนึกถึงผู้หญิงคนนี้ทันทีเลย นะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นใครมาจากไหนนั้นพี่ออสแกก็ไม่ได้พูดไม่ได้เล่าให้ฟังนะนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้ถือว่ามันเป็นการแหมโหดเหี้ยมเหมือนกันนะครับฆ่าผู้หญิงข่มขืนนะครับผู้หญิงคนนี้โดนข่มขืนนะครับแล้วก็ฆ่านะครับทิ้งไว้สามเดือนคุณผู้ฟังคิดดูว่าโอ้โหนะครับตอนนั้นคือหนังเนี่ยมันแห้งนะฮะแล้วก็ทับกระดูกหมดแล้วนะครับเห็นกระดูกเลย คือจำไม่ได้แล้วอ่ะนะว่าว่าเป็นเป็นใครแต่ว่ารู้ว่าเป็นผู้หญิงนะฮะเอาละเรื่องนี้ประมาณนี้คุณผู้ฟังก็ฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะอุทาหรณ์ได้เหมือนกันเรื่องเรื่องนี้นะฮะนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่ออสหน่วยกู้ชีพที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ